สบายแล้วสิครับ EP เท่าไหร่ละ
3ค่ะ
EP 3 เอ้าสวัสดีผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้ตังเม step ต่อไปจะลงสระใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเราเริ่มกันเลย พร้อมนะคะ ไหวนะ มา กล้องตามมา 1 2 3 มาลุย เอาสู้ๆสู้ๆวันนี้เราจะไประยะทางไกลหน่อยแล้ว สู้ๆสู้ๆ
ไกลมากเลยค่ะไม่ใช่หน่อยแล้ว
มาสู้ๆ ตังเมเก่งอยู่แล้ว เกาะโฟมไว้นะครับ เรื่อยๆเหนื่อยก็พัก
พักตรงนี้
เอาพักหวานหุนนะไปต่อ เอาครับตอนนี้ลงสระใหญ่แล้วครับ ไปด้วยตัวเองพ่อไม่ได้ประคองนะครับ เอาไปให้ถึงเส้นชัย ขึ้นเองเลยนะครับพ่อจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น ขึ้นเอง
วันเหนื่อย
เอาเหนื่อยแล้ว
จะถึงแล้ว
เอาต่อ
พ่อลงไปตรงไม่ได้
โอเคเลี้ยวสิครับ
รอถึงตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยว
เอา จับเองขึ้นเองนะคะไม่ช่วยนะคะ โอเค เอาบายขึ้นไปทักทายผู้ชมด้วย ทักทายผู้ชมดิง่ายมากบอกท่านผู้ชมนี่ง่ายมาก
ง่ายมากเลยค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปหากล้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ่ะไหนก็ เลย